บนโซเชียลมีการแชร์สารพัดประโยชน์ขององุ่น บ้างก็ว่าองุ่นเขียวช่วยลดน้ำหนัก องุ่นดำช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวาน อย่างไรก็ตามกลับมีการเตือนกันว่าคราบขาวบนองุ่นนั้นบ่งบอกว่ามีการฉีดพ่นสารเคมี เรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ ห้า องุ่นเป็นยาอายุวัฒนะจริงหรือ
มีบางประเด็นที่จริงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ถ้าจากในข้อความนี้ก็จริงไม่มากสักเท่าไหร่ผลองุ่นมีส่วนประกอบของน้ำเนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวไฟเบอร์เนี่ยไม่ได้มากมายสารสำคัญในผลองุ่นจะมีน้ำตาลเป็นกลูโคสฟรุกโตสรองลงมาก็จะเป็นพวกกรดอินทรีย์ต่างๆ
เขาบอกว่าองุ่นนั้นเหมาะกับผู้รักสุขภาพ
ต้องถามว่าองุ่นที่ทานเนี่ยมีความหวานมากน้อยแค่ไหนไม่ควรทานองุ่นที่แก่จัดหวานมากๆถ้าองุ่นเริ่มแก่จัดขึ้นเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่มากขึ้นเรื่อยๆคือน้ำตาล
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ องุ่นแม้จะเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ แต่ก็ไม่ควรกินผลที่แก่จัดมากๆ เพราะหากกินมากเกินไปน้ำตาลอาจส่งผลเสียต่อร่างกายได้นะครับ อันดับที่ สี่ ประโยชน์ขององุ่นเขียวจริงหรือ
ถ้าเราทานในปริมาณที่เหมาะสมอะค่ะ องุ่นก็เป็นผลไม้ที่มีแคลอรี่ที่ไม่ได้สูงมากค่ะ
องุ่นเขียวช่วยเรื่องขับถ่ายจริงไหมครับ
ในองุ่นไม่ได้มีใยอาหารในปริมาณมากขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายมาก ที่สำคัญนะคะ การทานองุ่นถ้าทานเฉพาะในส่วนของตัวเนื้อนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ตัวใยอาหารเลย เนื่องจากว่าตัวใยอาหารเนี่ยนะคะ มาจากส่วนหลักๆก็คือตัวเปลือกนะคะ
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนแชร์ต่อได้แต่ต้องอธิบายเพิ่มนะครับว่าองุ่นเขียวจัดว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์อย่างไรก็ตามข้อมูลที่แชร์ว่าองุ่นเขียวช่วยเรื่องขับถ่ายและลดน้ำหนักนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดครับ อันดับที่ สาม ประโยชน์ขององุ่นดำจริงหรือ
ในองุ่นดำก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระจะทำหน้าที่กำจัดอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคหลายๆชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน หลอดเลือดและหัวใจ แต่ว่าอย่างไรก็ตามอย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็นการทำการทดลองในหนูทดลองนะคะ ซึ่งเมื่อเรามาทำการวิจัยในคนผลอาจจะแตกต่าง เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเราจะแชร์เราก็แชร์และบอกข้อจำกัดของการบริโภคเพื่อให้ผู้ที่ได้รับสารไปจากเราได้ข้อมูลที่ถูกต้องตามความเป็นจริง
สรุปแล้วเรื่องนี้แชร์ต่อได้แต่ต้องอธิบายเพิ่มครับ องุ่นดำมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประโยชน์ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงได้ อย่างไรก็ตามข้อมูลเหล่านี้ก็ยังเป็นเพียงงานวิจัยในสัตว์ทดลองเท่านั้น ยังไม่ควรกินเพื่อหวังผลอย่างที่อ้างกันจะดีกว่าครับ อันดับที่ สอง ประโยชน์ขององุ่นแดงจริงหรือ
จริงๆแล้วเราสามารถที่จะทานองุ่นสีใดก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีม่วง สีแดง หรือสีเขียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของเปลือกเนื้อหรือของเมล็ดมีสารสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาเราทานเราอาจจะทานทั้งหมดตัวเมล็ดต้องเคี้ยวให้มีความละเอียดก่อนที่จะกลืนลงไป แต่ว่าการที่ทานทั้งหมดเนี่ยเปลือกนะคะ อาจจะมีสารพิษนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรเลือกองุ่นที่เป็นองุ่นออร์แกนิกนะคะ ถ้าเป็นไปได้แล้วก็นำมาล้างให้สะอาดก่อนนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็ไม่ได้แนะนำให้ทานองุ่นเพียงอย่างเดียว หรือว่าทานองุ่นเพื่อการลดน้ำหนักก็ควรจะทานร่วมกับอาหารอื่นๆ เพื่อให้เราได้สารอาหารที่ครบห้าหมู่นะคะ
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนแชร์ต่อได้แต่ต้องอธิบายเพิ่มครับว่าองุ่นแต่ละสีแม้จะมีสารที่ต่างกันเล็กน้อยแต่คุณประโยชน์โดยรวมก็ไม่แตกต่างกันมากนักส่วนสำคัญคือการกินอย่างถูกวิธีด้วยการล้างองุ่นให้สะอาดและกินทั้งเปลือกเพื่อจะได้คุณประโยชน์สูงสุดนะครับและอันดับที่หนึ่งฝ้าขาวบนผลองุ่นคือสารเคมีจริงหรือ
ถูกแต่ไม่ทั้งหมดจริงๆมันมีสองลักษณะ
มาดูในกรณีแรกเป็นฝ้าขาวจากแว็กซ์ตามธรรมชาติซึ่งผลองุ่นมีไว้ป้องกันตัวมันเอง
แว็กซ์ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวสะท้อนแสงก็ทำให้อุณหภูมิภายในผลองุ่นเนี่ยไม่ร้อนมากนั้นผลองุ่นก็จะเจริญพัฒนาได้เป็นปกติคือเป็นกลไกทางธรรมชาติที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเองกินได้ไม่ได้มีโทษอะไรต่อร่างกาย
แต่ถ้าเป็นกรณีคราบขาวจากสารเคมีล่ะครับ
มันจะเป็นสีขาวเหมือนกันแต่ทีนี้มันจะมีลักษณะเป็นดวงดวงขอบมันจะเข้มคือเวลามันเป็นหยดน้ำไปเกาะอยู่ที่ผลองุ่นตอนที่มันระเหยมันก็จะเอาคราบเนี่ยไปอยู่ตรงขอบ
แต่การดูคราบขาวเพื่อที่จะคัดว่าองุ่นนั้นปนเปื้อนสารเคมีหรือไม่ไม่ใช่วิธีที่ควรใช้
เพราะว่าสารเคมีมันมีบางประเภทเท่านั้นเองที่มันทำให้เกิดคราบสีขาวแต่โดยส่วนใหญ่มันไม่มีสีมักจะไม่เห็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่ามันตกค้างนะ
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนยังไม่ควรแชร์ต่อเพราะคราบขาวที่เห็นอาจเป็นแว็กซ์ธรรมชาติที่องุ่นสร้างขึ้นมาเองซึ่งปลอดภัยและกินได้รวมถึงหากมีการใช้สารเคมีฉีดองุ่นจริงก็อาจจะมีหรือไม่มีคราบขาวให้เห็นเสมอไปนะครับดังนั้นวิธีที่ปลอดภัยคือการซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้จะดีที่สุดครับคุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง ห้า เรื่องฮิตและคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า สองพัน เรื่องได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา แอท sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ Cyber Alert ใครจะจ่ายค่าไฟผ่านแอปเช็คให้ดี ตอนนี้แอปปลอมใช้ชื่อ พี อี เอ Smart กำลังระบาด จำให้ขึ้นใจของแท้ต้อง พี อี เอ Smart Plus เท่านั้น และจะต้องโหลดจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เจอแอปอะไรน่าสงสัยอย่าเพิ่งโหลด ส่งมาตรวจสอบกับศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์